終わらせる。魔貫光殺砲。すべて僕が守ってみせる。
ครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับชาว Dragon Ball Legends ทุกๆคนเลยนะครับผมวันนี้ครับผมเรามาอยู่กับการรีวิวตัวละครหนึ่งนะครับผมที่มาเป็นข้างตู้ของหมายเลข 17 และ 18 Tag Switch นะครับผมก็ตัวละครตัวนี้เนี่ยคือ โกฮังและทรังนั่นเองนะครับผมแล้วก็ยังไม่เป็นซูเปอร์ไซย่าทั้งคู่ด้วยนะครับผมก็เป็นตัว EX นะแล้วก็เป็น EX Tag Switch ตัวแรกด้วยนะครับผมถือได้ว่า แบบ ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ ability ของมันเนี่ยสุดยอดนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเจาะ ability ของมันให้ดูกันในคลิปนี้เลยถือว่ารีวิวมันด้วยนะครับผมไปในตัวเลยนะ ก็เดี๋ยวผมจะไปให้อย่างเร็วๆนะครับผมเพราะว่าทีมที่จะมาเล่นในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นทีมของ Tag Future 3 ตัวเลยนะครับผมประกอบไปด้วยหมายเลข 17 18 นะครับผมตัวนี้แล้วก็ทรังแล้วก็เบนะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว EX ที่เรา กำลังจะรีวิวอยู่ด้วยนะครับผม ในส่วนของ status ของมันเนี่ยโกฮังและทรังเนี่ยเป็นประเภท Defense Type นะครับผมหรือว่าประเภทป้องกันนะครับผมหรือว่าสาย Def นั่นเอง แล้วก็เป็นธาตุสีเขียวแล้วก็ Extreme นะครับผมผมมีอยู่ที่ 6 ดาวนะครับผมแล้วก็พลังชีวิตเนี่ยอยู่ที่ 2 ล้านถ้วนนะครับผม การ์ดหมัดเนี่ยจะทำความเสียหายได้ 200,000 นะครับผมการ์ด Blast เนี่ยอยู่ที่ 190,000 นะครับผมการป้องกันหมัดและ Blast เนี่ยอยู่ที่ 140,000 ทั้งคู่เลยนะครับผม มาจาก episode Android Saga นะครับผมและการ์ดที่ถือเนี่ยเป็นการ์ดหมัดและ Blast ปกติ normal นะครับผมไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะ Character Tag หรือว่าแท็กของตัวละครนะครับผมเป็น Hybrid Saiya Sun Family Vegeta Clan แล้วก็ Tag Future นะครับผมในส่วนของ Art Card นะครับผม Art Card เนี่ยหมัดและ Blast เนี่ยไม่มีอะไรนะครับผมเป็นตัวละคร Extreme ทั่วไปเลยนะครับผมแล้วก็การ์ดฟ้าเนี่ยจะทำ damage แบบ Major Impact ใส่ศัตรูนะครับผมและทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับ Attribute Downgrade ด้วยนะครับผมทำให้ค่าการใช้การ์ดทุกการ์ดเนี่ยเพิ่มขึ้นไป 15 หน่วยนะครับผมเป็นเวลา 10 วินาทีด้วยนะครับผมเมื่อโจมตีการ์ดฟ้าโดนศัตรูนะและการ์ดเขียวนะครับผมจะทำการรีพลังชีวิตขึ้นมา 10%และรีคีขึ้นมา 30 หน่วยนะครับผมลดค่าการใช้การ์ดฟ้าลง 5 หน่วยนะครับผมไม่สามารถยกเลิกได้แล้วก็ เปิดใช้งานได้ 4 ครั้งนะครับผมก็คือ 4 ครั้งเนี่ยจะล็อกไว้ถาวรนะครับผม5คูณ4ก็ได้ 20 ลบไป 20 หน่วยนะครับผมก็คือจาก 50 ก็จะเหลือ 30 นะครับผมแต่ต้องกดใช้การ์ดเขียวบ่อยๆนะเรามาดูใน art ของทรังบ้างครับผม art ของทรังเนี่ยเป็นมาเซนโคเหมือนกันแล้วก็ทำให้คือ ability ก็เหมือนกันเลยนะครับผมแต่ว่า ฝั่งของทรังเนี่ยเราจะรีพลังชีวิตขึ้นมา 10%แล้วก็รีคี30 หน่วยและบวก 20%ในการทำความเสียหายของการ์ดฟ้าแรงขึ้นไม่สามารถยกเลิกได้ แล้วก็เปิดใช้งานได้ 4 ครั้งนะครับผม เรามาดูกันที่ Switch Ability กันบ้างนะครับผม Switch Ability เนี่ยเมื่อเกจ Switch Ability เต็มนะครับผมเราจะสลับไปที่ ทรังนะครับผมเมื่อเรากดใช้งานนะแล้วก็จะกลับสีแพ้ทางแล้วก็ชนะทางด้วยนะครับผมแล้วก็จะจั่วการ์ดเขียวเป็นการ์ดใบถัดไปนะครับผม แล้วก็จะรีพลังชีวิตขึ้นมา 10%รีคิ30 หน่วยนะครับผมบวก 20%ในการทำความเสียหายการ์ด Blast แรงขึ้นไม่สามารถยกเลิกได้ แล้วก็เปิดใช้งานได้ 3 ครั้งนะครับผมแล้วก็บวก 50%ในการที่เราจะมีอัตรา Recovery คิหรือว่ามีอัตราการฟื้นฟูคิที่เร็วขึ้นนะครับผมเป็นเวลา 20 วินาทีด้วยนะครับ Z Ability นะครับผมจะบวก 28%ให้กับ Tag Future แล้วก็ Tag Hybrid Saiya นะครับผมเป็นพื้นฐานการโจมไม่ใช่สิเป็นพื้นฐานการป้องกันหมัดและ Blast นะครับผมเมื่อตัวละครตัวนี้เข้าไปเล่นนะครับผม เรามาดูกันที่ Unique Ability ครับผม Unique Ability แรกของฝั่งทรังไม่ใช่สิของฝั่งโกฮังนะครับผมเราจะได้รับความสามารถต่อไปนี้ให้กับตัวเองนะครับผมเมื่อการต่อสู้เริ่มต้นขึ้น หรือว่าตัวละครตัวนี้เข้ามาสู่สนามนะครับผมหรือว่าจะสลับกับทรังก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมจะบวก 80%ในการทำความเสียหายแรงขึ้นไม่สามารถยกเลิกได้นะครับผมลดความเสียหายที่ได้รับลง 40%ไม่สามารถยกเลิกได้ บวก 20%ในการทำความเสียหายการ์ด Blast แรงขึ้นไม่สามารถยกเลิกได้นะครับบวก 50%ในการที่เราจะมีอัตราการฟื้นฟูคิที่เร็วขึ้นนะครับผมไม่สามารถยกเลิกได้เช่นเดียวกัน และเอฟเฟกต์ทั้งหมดนี้จะถูกรีเซ็ตไปเมื่อสลับไปที่ทรังนะครับผมมาต่อที่ unique ที่2นะครับผม unique ที่2เนี่ยเราจะได้รับความสามารถต่อไปนี้นะครับผมเมื่อตัวละครตัวนี้เนี่ยเข้ามาสู่สนามนะครับผมจะรีคิขึ้นมา 20 หน่วยนะครับผมลด damage ที่ได้รับลง 20%เป็นเวลา 10 วินาทีนะครับผมแล้วก็จะได้รับความเร็วการจั่วการ์ดขึ้น 1 ระดับเป็นเวลา 10 วินาทีนะครับผมแล้วก็จะได้รับความสามารถต่อไปนี้นะครับให้กับตัวเองนะเมื่อฝ่ายตรงข้ามแล้วจบการโจมตีลงนะครับผมบวก 20%ในการทำความเสียหายแรงขึ้นนะครับผมเป็นเวลา 15 วินาที ลดค่าการใช้หมัดและหมัดการ์ดหมัดและ Blast นะครับผมเป็นเวลา 15 วินาทีด้วยลดลง 5 หน่วยนะครับผม ในส่วนของทรังเนี่ย Switch Ability ทั้งเนี่ยก็จะสลับไปที่โกฮังนะครับผม แล้วก็จะกลับสีเป็นสีเดิมนะครับผม แล้วก็จะจั่วการ์ดฟ้าเป็นการ์ดใบถัดไปนะครับผม แล้วก็จะรีพลังชีวิตขึ้นมา 10%รีคิ30 หน่วยนะครับ บวก 20%ในการทำความเสียหายการ์ด หมัดแรงขึ้นนะครับผมไม่สามารถยกเลิกได้นะครับผม แล้วก็เปิดใช้งานได้ 3 ครั้งนะครับผม แล้วก็บวก 50%ในการที่เราจะมีอัตราการฟื้นฟูคิที่เร็วขึ้นนะครับผมไม่ใช่ไม่สามารถยกเลิกได้สิก็คือเป็นเวลา 20 วินาทีนะครับผม ในส่วนของ Unique Ability ที่ต่างกันเนี่ยก็จะมีการ์ดหมัดนะครับผม ของฝั่งโกฮังเนี่ยก็จะทำ damage การ์ด Blast แรงนะครับผม แต่ฝั่งทรังเนี่ยก็จะทำ damage ของการ์ดหมัดแรงนะครับผม และในส่วนของ Equip นะครับผม Equip เนี่ยผมจะให้ Equip Platinum อันนี้ไปให้เจ้าทรังใส่นะครับผม แล้วก็ใส่ได้กับ Episode Android Saga Z นะครับผม แล้วก็ช่องแรกเนี่ยจะมีพื้นฐานในการโจมตีการ์ด Blast แรงขึ้นนะครับผม บวก 9% และช่องที่2เนี่ยจะมีพื้นฐานในการป้องกันหมัดและ blast นะครับผมบวก 10% ทั้งคู่เลยนะ และช่องที่3เนี่ยก็จะบวก 23% ในการทำความเสียหายการ์ดหมัดแรงขึ้น ในส่วนของ Equip ถัดมาผมใส่ได้กับสีเขียวแล้วก็ Android Saga Z นะครับผมแล้วก็หรือสีเขียว Cell Saga Z ได้เหมือนกันนะครับผม ช่องแรกเนี่ยจะมีพื้นฐานในการป้องกันการ์ด Blast นะครับผมบวก 14% และช่องที่2เนี่ยจะมีพื้นฐานในการโจมตีการ์ดหมัดแรงขึ้นบวก 25% และช่องที่3เนี่ยจะบวก 9% นะครับผมในการที่จะทำความเสียหายใส่แท็ก Future และแท็ก Android นะครับผมเป็นเวลา 60 วินาทีนะครับ และ Equip สุดท้ายที่ผมจะให้ไปเนี่ยเป็น Equip นี้เลยใส่ได้กับแท็ก Future นะครับผมในช่องแรกเนี่ยจะมีพื้นฐานในการป้องกันการ์ด Blast นะครับผมบวก 11% ช่องที่2เนี่ยจะมีพื้นฐานในการติด Critical เพิ่มขึ้น แล้วก็มีพื้นฐานในการโจมตีการ์ดหมัดแรงขึ้นบวก 9% ทั้งคู่เลยนะครับผมช่องที่3เนี่ยจะมีพื้นฐานในการที่เราจะมีการ์ด Blast เนี่ยโจมตีแรงขึ้นนะครับผมบวก 4% นะครับผมแล้วก็ตามจำนวนของ Tag Future นะครับผมที่เข้าไป ลงสนามเข้าไปแบบว่าเข้าไปเล่นนะครับผมไม่แน่ใจว่านับตัวเองไหมถ้าใครมีความรู้กับ Equip ตรงนี้เนี่ยก็คอมเมนต์มาไว้ด้านล่างได้นะครับผม ครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปรับชมเจ้าทรังตัวนี้เนี่ยไปเล่นกับทีม Future ทั้ง3 Tag Switch กันเลยนะครับผมว่าตัวละครของมันเนี่ยสามารถเล่นกับทีมทีมนี้ได้หรือไม่นะครับผมก็ต้องไปลองดูกันนะครับและก่อนที่จะไปดูในคลิปเนี่ยผมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแนวนี้ต่อไปนะครับผมใกล้ 1,000 sub แล้วช่วยผมหน่อยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมไปทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าว่ามันจะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนทุกคนลุยกันเลยดีกว่า ครับผมก็ทุกคนนะเรามาอยู่กันในเกมแรกกันนะครับผมเกมแรกในวันนี้เนี่ยเราเจอกับทีมฟิวชั่นเอ้ยไม่ใช่ทีมไซย่าดิ น่าจะเป็นทีมไซย่านะครับผม และในช็อตนี้เรา ไม่ใช่ blast โอ้โห เขา จับจังหวะเราถูกนะแต่ว่าเขาทำ combo ในช็อตนี้ก็เสร็จเราดีครับ ทั้งมาครับลูกมาลุยต่อ ทุกคนครับก็อาจจะแบบคาดหวังการรีวิวไอ้เจ้า ทั้งโกฮังได้ยากหน่อยนะครับผมเพราะมันเป็นตัว EX อะทุกคนแบบว่ามันแบบว่าคืออาจจะแบบว่ายากๆหน่อยนะครับผมแต่ไม่เป็นไรนะผมจะพยายามหยิบมาบ่อยๆนะครับผม เพื่อลอง test damage ให้ดูว่ามันสามารถเล่นกับทีม Tag Switch ทั้ง2ตัวนี้ได้ด้วยหรือเปล่าอุ้ยแล้วเขา tackle มาโอเคผมเปลี่ยนมาที่หมายเลข17เลยนะครับผมไม่ดีไม่รออะไรทั้งนั้นแต่เขาเปลี่ยนไปที่บุโกจิต้าแล้วผมเปลี่ยนไปที่17เอ้ยเป็นที่ฮังไม่ทันโถเอ้ย แบบว่าเรียกสลับกันหมดแล้วมันมีหลายตัวจัด นะครับผมไม่เป็นไรนะในช็อตนี้เขา blast มาแล้วเขาไม่การฟ้าด้วยอุ๊ยอุ๊ยโอเคผมได้ combo แล้วแบบนี้ สบาย blast ไปก่อนแบบ drop combo สวยงามครับผมไปต่ออุ๊ยผมไม่คิดว่าเขาจะเปลี่ยน MUI ลงมานะไม่เป็นไร การ์ดเขียวไปครับ สวยรีคิขึ้นมาแล้วหลบไม่ได้ perfect แต่ว่าเรา tap ไปแล้วก็ quick attack ไปครับผม แล้วเขาการ์ดฟ้ามาเราเปลี่ยนปุ๊บโอเคโอเคโอเคเฉยเลยผมนึกว่าเขาจะหลบนะเมื่อกี้แต่ว่าเขาไม่หลบไม่เป็นไร ยาวๆครับผม โอเคแบบนี้เราเปลี่ยนมาเลข17แล้วก็ RR ไปเลยครับผมเพราะว่าเรามีต้านตายเด้งเลือดนะครับผมสบายแล้วการ์ดฟ้าก็ drop แบบนี้เขาน่าจะเดาเราไม่ถูกนะครับผม และเป็นไปตามคาดนะครับผมเขาเดาเราไม่ถูกนะครับ ฮังทั้งเนี่ยถือได้ว่าเป็นตัวที่แทงสีฟ้าได้โอเคเลยนะครับผมแล้วก็ถ้าสลับถูกสีเนี่ยสีฟ้าสีม่วงก็ไม่สามารถที่จะแบบว่าเอาลงได้นะครับผม โอ้โหแล้วเขา tackle มาอีกแล้วแล้วผมโดนอย่างนี้อีกแล้วเหรอ เขา blast มาแล้วเราเปลี่ยนมาฮังทั้งเพื่อแทงเลยครับผมดีนะเขาการ์ดฟ้ามาโอ้โหทุกคนดูดิ รับสบายครับแบบนี้ blast ไปก่อนโอเคแล้วเรา drop ไปทีนึงครับผมอ่ะสวยดิ ไปต่อครับผม เขา คนนี้เขาน่าจะใจร้อนนะครับผมแต่ว่าไม่เป็นไรนะ มันเป็นจังหวะของเราแล้วไม่สนอะไรทั้งนั้นครับผม แล้วในช็อตนี้เราถูกต้านสีอยู่นะครับผมเพราะว่าโกจิต้าเนี่ย มี ability ต้านสีด้วยแล้วก็โอ้โหบาสทีเดียวเกือบด้องโอ้เรียบร้อยผมต่อ combo แบบสวยๆงามๆ นะครับผมแล้วก็ตุยเย่ไปก่อนเราสลับไปที่ ครั้งแล้วก็จบเกมไปแบบสบายๆ มาต่อกันเกม2อย่างรวดเร็วนะครับผมเกม2อย่างรวดเร็วแบบนี้เรากดการ์ดเขียวมาแล้วเขาไม่โดดเอ้ยไม่ใช่เขาไม่โดดเขาติดแอนิเมชันโดดอันเก่าอยู่แต่ว่าเรากดการ์ดฟ้าไม่ทันไงแต่ไม่เป็นไรเรา blast ไปแล้วเราได้ combo แบบนี้สบายแล้วมาดีเราเปลี่ยนไปที่ ทรัง นะครับผมเพราะว่าเราชนะสีม่วงนั่นเอง แล้วเราการ์ดมาเซนโคไปปุ๊บโอ้โหก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะเพราะว่า17มันเป็นตัวใหม่ด้วยนะครับผมเอ้ยแล้วเขาเข้ามาใกล้ๆทำไมผมก็ต่อยดิครับมาดี แล้วเราเปลี่ยนไปที่โอเคแบบสวยๆงามๆเห็นไหมทุกคนถ้าเราเล่นทั้งเบเป็นนะครับผมถือได้ว่าเป็นตัวที่แบบว่า ป่วนการตัด combo ได้อย่างดีเลยนะ แบบว่าถ้าเรามีการ์ด blast ด้วยนะครับผมแต่ถ้าเราไม่มีการ์ด blast เนี่ยก็แย่หน่อยนะครับ เราแถบไปช็อตนี้เขาหลบมาแบบนี้สวยงามครับผมจ้องไว้อยู่แล้วผมไม่อยากให้ เขาจะเปลี่ยนนี่ลงมาไหมเนี่ยหมายเลข17โอเคเขาเปลี่ยนหมายเลข17ลงมาเราชาร์จทีนึงก่อนแล้วก็เปลี่ยนไปที่ ทรังในวัยรุ่นนะครับผมวัยยุทธวัยรุ่นปะยุทโธปกรณ์แล้วเราหลบได้ perfect สวยงามครับผมไปต่อนะ แล้วเรา drop ไหมเนี่ยผมว่ามันต้องอุ้ยแล้วนี่ไง คือแบบมันเลื่อนจอไม่ไปอ่ะโอเคแล้วเขาโคบมาด้วยการ์ดหมัดของโกเบ4แต่เราเปลี่ยน ปีต้าลงมาตอนช็อตนี้โอเคแล้วเราหลบได้ perfect แบบสวยงามแบบงงๆไม่รู้มาได้ไงนะแล้วเรา blast ไปก่อนเพื่อต้านโคเป็นไงทุกคนผมบอกแล้วแล้วเราก็การ์ดฟ้าดีกว่าการ์ดฟ้าดีกว่า เกือบแล้วเกือบ RR แล้ว ถ้า RR ไปนี่เสียดายแย่เลยนะผมการ์ดฟ้าดีกว่า ปุ๊บผมหลบมาแล้วต่อยไปเลยครับผมโอเคไม่เป็นไรนะ เรายังมีทรังที่เป็นทรังวัยรุ่นยังสามารถแทงได้อยู่นะครับผม น่าจะวัยรุ่นมาทางตัวนี้ เรากดการ์ดเขียวมาแล้วก็สลับไปที่เบแล้วหลบโอเคได้ perfect แบบนี้เบจิต้าเขาน่าจะตายแล้วปะ ไม่ตายว่ะ หูยถึกอยู่ แล้วเราโอ้โหผมไม่น่ากด blast เลย blast เลยทีคือเขาหลบ perfect ได้แบบสวยงามจัด เขาเป็น17 18มาแล้วผมไม่17 18นี้น่าจะทำอะไรไม่ใช่ทำอะไรสิหนาอะไรน่าจะไม่มีประโยชน์แล้วนะครับผม เสียงนี่เพี้ยนเลย สลับมาที่18เอาละโอ้โหแล้วเรา blast ไปคือเขาหลบ perfect อีกแล้วเขาทำแบบว่า step แบบนี้2ทีแล้วนะเราต่อยไปแล้วหลบอีกทีสวยงามครับผม เราได้ combo มาแล้วครับแล้วเราเปลี่ยนไปที่ทั้งในวัยรุ่นโอ้โหผมเรียกไม่ถูกสักทีจะเรียกวัยเด็กอย่างเดียวเลยวัยรุ่นแล้วกัน blast ไปก่อนแล้วเขามาที่นี้เรา สลับไปที่โอเคแล้วการ์ดเราจั่วพอดีนะผมสลับไปที่โกฮังนะ แล้วก็ชาร์จก่อนเมื่อกี้ผมจะเลื่อนขึ้นไปชาร์จด้วยแต่เขาไม่ให้เราชาร์จไม่เป็นไร ผมการ์ดฟ้าไปแล้วเขาหลบมาเราหลบทีแล้วก็ต่อยสวยงามครับผม เราอีกหมัดหนึ่งเราก็สามารถไปที่ โอเคไปที่ทรังได้แล้วแล้วเราก็ RR ไปเลยครับผมแล้วเราการ์ดเขียวเด้งด้วยนะครับแบบนี้ก็กดการ์ดเขียวไปเลย เขาน่าจะเดาเราไม่ถูกแล้วเรามีการ์ดเขียว2ใบด้วย เฟี้ยวจัด ปึ้งแล้วการ์ดฟ้ามาเซนโค สวยงามจัด ลูกศิษย์มาเซนโคอุ้ยแล้วผมโดนเดาได้อย่างไร เขารู้หรอว่าเรา หรอเขารู้ ability นี้ด้วยหรอแล้วเราหลบได้ perfect แบบสวยงามจัดไปต่อ เขาน่าจะเปลี่ยนหรือเปล่า แต่ผม tap ไว้ก่อนนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนเบลงมาหลบอีกทีเข้าไปใกล้เขาและเขาหลบแบบนี้ก็เสร็จผม blast ไปครับผมแล้วเขาเปลี่ยนมาที่โกเบลิงนะครับผมแบบนี้ก็เสร็จแล้ว เพราะว่าเขาเปลี่ยนไปนี่8วินี่ไม่น่ากลับมาทันแน่นอนนะครับผม8วินี้ก็ค่อนข้างที่จะนานนะสำหรับ การที่มีเลือดเหลือเท่านั้นนะครับผมผมหลบมาในช็อตนี้แล้วหลบอีกทีหลบโอเคเขาหลบแบบนี้ก็เสร็จเราทั้งได้เฉิดฉายอยู่นะครับผมสำหรับตานี้ และผมกดมาอย่างรวดเร็วนะครับผมเจอกับทีมอะไรไม่รู้น่าจะทีมไซย่าเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับผมแล้วเรา tap ไปอีกทีไม่ได้ อะไรวะเนี่ย พระเจ้าแล้วเขาปล่อยดอก combo แบบนี้อ้าวเสร็จเราดิแบบนี้ ยาวๆผมไปต่อด้วยทั้งนะทั้งสีเหลืองของเรา เดี๋ยวเรา combo ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้ ไปที่เบนะครับผมน่าจะได้อยู่นะครับผม รีพูดซับลิ้นพันเลย แล้วก็การ์ดฟ้าไปครับผมเขาไม่น่าเปลี่ยนอยู่แล้วนะ สวย มาเซนโคต่อแล้วก็ลูกศิษย์มาเซนโคอีกแล้วนะครับผม เขา quick attack ไปแล้ว ทำไงต่อเราเข้าไปแล้ว tap ครับผมสวยงามแล้วเราหลบเขา over tap ไหม over tap แบบนี้ก็เสร็จแล้วโอ้โหแรง ทำไมเบทั้งแรงจังว่า อยู่ๆเบทั้งก็แรงทุกคนดูดิ นี่เราแพ้สีเนี่ย สลับไปที่ชนะทางธาตุแล้วก็การ์ดฟ้าไปเลย ฟันฉับแล้วก็มาเซนโคต่อ สวยแรงจัดทุกคน แรงมากโอเคแล้วเราหลบได้ปุ๊บแล้วเราหลบสวยงามได้ perfect แบบนี้ไปต่อเรื่อยๆครับผม ชาร์จแล้วก็โอเคเขาออกเลยนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปเจอเกมถัดไปครับ
期待しちゃいなかったけどね。
และทีม meta อีกแล้วเรามาเจอทีม meta อีกแล้วแล้วเขาไม่น่าจะรู้ว่าเราทำอะไรนะ เขาคิดว่าเรา เขาเรียกว่าอะไรนะเราคิดว่าเรา tackle ไปแต่ว่าเราไม่ได้ tackle ไปนะครับผมแล้วเราคีหมดแบบหมด 100% เลยแต่ว่าสวยงามครับผมปังจังโดดในช็อตนี้นะปัญหาของเราในตานี้เนี่ยน่าจะเป็นน้องปังจังนะโอ้โหแล้วผมปัดหลบไม่หลบนะเกมเอาผมอีกแล้ว แล้วผมสลับไปที่ ฮังทรังเพื่อลองแทงดูสักหน่อยนะครับผมโอ้โหแทงไม่ไหวแทงไม่ไหวจริงทุกคน โอเคแต่เขาการ์ดหมดอยู่นะครับผมสวย โอ้โหแล้วถ้าขึ้นมาพอดีสวยงามครับผมเกือบแล้วนึกว่าผมจะโดนหมัดแล้วโอเคผมหลบ แล้วเราเปลี่ยนไปที่ ปุ๊บ ได้ไหมโอเคไม่ได้โอ้โหแล้วเขาต่อยมาเลยเขาไม่รอโอ้โหเรียบร้อยในช็อตนี้เราต้องเปลี่ยนไปที่หมายเลข18แทงหน่อย จะไหวไหมเนี่ยหมายเลข18อย่าตายนะโอ้โหตายด้วยนะครับผมไม่เรียบร้อยแล้วไม่เรียบร้อยแล้วเข้าไปแท็บยาแรกยาแรกโอเคแล้วเราการ์ดฟ้าไปเลยครับผม โอเคถ้าเขาไม่เปลี่ยนก็โดนนี่แบบนี้ เราบลาสไปแล้วก็เข้าไปสลับตัวต่อหน้าแล้วก็หลบสวยงาม แล้วเราได้ combo ด้วยเมื่อกี้ผมนึกว่าเขาจะมา tap เรานะแต่ว่าเขาไม่ tap แบบนี้ปังจังลงมาอุ้ยแล้วเราโดนล็อกอยู่นี่ว่า เนี่ยเวลาโดนรถคิดแล้วมันคิแล้วมันชอบแบบกดไกเขียวครับผมแล้วปังจังโดดพอดีสวยสวยสวยแล้วสวยแล้วไม่ใช่สวยแล้วการเขียว drop ด้วยเพิ่งกดไปเมื่อกี้ perfect จัด perfect แบบว่า time ที่ว่าเอาไปแล้วเสียงไปหมดแล้วสวยงามครับผม ปังจังตัวปัญหาเราได้ตายไปแล้วนะ ตุยเย่ไปก่อนอย่าใช้คำว่าตายต้องใช้คำว่าตุยเย่ ไปต่อครับผม เราอยู่ที่เบสลับมาเบก่อนแล้วก็รอเขาโดดโอเคสวยงามครับผม เราเก็บการ์ด blast ไว้เพราะว่าแบบนี้แต่ว่าโกฮังยังไม่เข้ามานะไม่เป็นไรครับผม เอาแล้วผมเลื่อนให้ขึ้นเอาแล้วทุกอย่างหยุดนิ่งอะไรวะเนี่ยเอาแล้วเกรดผมก็รีมาจนเต็ม blast ไปก่อนแล้วเข้าไปชาร์จตรงกลางเมื่อไม่ชาร์จไม่ได้แต่ว่าเราหลบได้แบบนี้เปลี่ยนไปที่ ทั้งเพื่อต้านโคบสวยงามครับผมเห็นไหมทุกคนผมบอกเลยถ้าเราเล่นเป็นนะสบายแล้วดูดีทั้งแรงมาก ยังไม่ได้สลับไปที่ <laughs> ยังไม่ได้ไปที่แบบว่าฮังทั้งเลยนะครับผม เล่นแต่ฮังเบนะแล้วเราช็อตนี้เราต้านสถานะตายเด้งเลือดอยู่แล้วผมสำหรับการ์ดฟ้าของ ทั้งเบสวยแล้วเรารีเกตขึ้นมาพอดีนะ สลับมาที่เบแล้วเราก็ blast ไปสวยเข้าไป trap ครับผม แล้วเราก็กดการ์ดฟ้าปิดไปเลยนะครับผมเขามาไม่ทันนะครับผมสวยสวยงามๆเลยได้ฉากจบสวยๆแล้ว GT ครับผมสำหรับเกมสุดท้ายของเราในวันนี้นะ เราเจอกับทีม GT ปึ๊บเป็นทีม setup ที่ดีแล้วเราการ์ดฟ้าไปแบบจังหวะที่ถูกต้องนะผมว่าแล้วว่าเขาต้องต่อยมานะครับผม ถ้าเขา trap อย่างน้อยเราก็ไม่ได้ใช้การ์ดฟ้าแต่ไม่เป็นไรเราถือว่าเราได้รีด damage มาแล้วหน่อยหนึ่งนะครับผม blast ไปในช็อตนี้เข้ามาแล้วเราหลบตรงกลางแล้วเรารอแบบนี้เขาหลบปุ๊บโอเคเขา นิ่งพอนะครับผมโอเคเขา trap นะเขาก็กลัวเราเหมือนกันเพราะโดนเราเหลี่ยมนะ เข้าไปสวยงามครับผมต่อยไปผมว่านะสำหรับเบะทั้งฮังเนี่ยก็ถือได้ว่าแรงพอสมควรเลยนะเอ้ยแล้วเขาเปลี่ยนหมายเลข17มาแบบนี้ก็โดนผมรัวการ์ดใส่ดิ เรียบร้อยผมเปลี่ยนไปที่เบเลยนะ เดี๋ยวเปลี่ยนไปที่เบตอนนี้ผมสวยงาม ปึ้ง เราชาร์จก่อนแล้วถอยมาครับผม คือแบบว่าผมว่าทั้งฮังเนี่ยเก่งมากๆเลยนะสำหรับ EX ทำได้ดีนะครับผมเราถอยมาก่อนนะ one tap tap เดียวสวยครับผม blast ไปแล้วเรากดตาเขียวเพื่อที่จะกด RR เลยนะครับผมเพราะว่าโกจิต้าเข้ามาอย่างแน่นอนนะ นี่ไงการพยากรณ์ของผมไม่มีการผิดพลาดใดๆทั้งสิ้น ขอให้เขาเดาไม่ถูกเธอโอเคสวยงามครับผมเขาเดาไม่ถูกนะ เปี้ยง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  ก็โกจิต้าก็ตุยเย่ไปก่อนอีกตัว เราเปิดเขาซะเร็วเลย เขาแบบแทบไม่ได้เล่นเลยนะครับผม แต่ไม่ได้ครับผมสมัยนี้มันต้องเร็วแรงทะลุนรกดุดันไม่เกรงใจใครแล้วเราเปลี่ยนมาที่ทั้งเพื่ออะไรเพื่อให้เราได้รีเกตแล้วเราอุ้ยอย่าทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ยโอเคทันครับผม เรา ชาร์จอีกถอยมาก่อนแล้วเราหลบแล้ว blast ไปครับผม ผมจะหาโอกาสจบท่าเท่ๆด้วยโอเคไม่อย่าเพิ่งกดการ์ดหลบ โอเคไม่เป็นไรนะครับผมเขา trap มาก็ปล่อยเขาไปนะเรา blast ไปแล้วก็เข้าไปโอ้โหจะเข้าไป trap ซะหน่อยแต่ไม่ได้วะแต่เขาปล่อยหลุด combo แบบนี้เสร็จเราดิการ์ดฟ้าไปเลยครับผม แล้วเขา trap เราไม่เป็นไรนะเปลี่ยนไปที่ ทางเบโอ้โหเสียงวันนี้เป็นไรวะเนี่ยวันนี้แปลกๆนะพูดคำแปลกๆเราเปลี่ยนมาที่ทางครับผมแล้วก็เข้าไปใกล้ๆเอ้า โอ้โหแล้วผมโดนอาเลยผมจะไม่ได้ปล่อย combo โอ้ย แล้วเขาการ์ดฟ้ามานี่เขามีการ์ดฟ้า1ใบ ผมจะเดาถูกไหมเนี่ยโอ้โหแล้วเขามีการ์ดฟ้า2ใบ ปงเลย แบบนี้จบด้วยฮังทังไม่ได้ก็เสียดายนะครับผมสำหรับเกมสุดท้ายไม่เป็นไร กดหมัดแล้วก็เข้าไปใกล้ต่อยเลยสวยงามครับผมแบบนี้ก็ปิดเกมโอเคสบายสบายครับผม
バカなやつ。
ครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับฮังทรั้งตัวนี้นะครับผมถือได้ว่าผมนะสำหรับผมนะส่วนตัวของผมจริงๆลึกๆเลยเนี่ยผมว่ามันตัวมันเนี่ยแรงนะครับผมแต่ว่าคุณต้องใส่ equip แล้วก็ใส่แบบว่าเซนไค buff ให้มันหน่อยนะครับผมมันก็เล่นได้อยู่นะแบบว่าขำๆอะไรอย่างนี้ก็สำหรับใครคิดเห็นยังไงกับฮังทรั้ง EX สลับตัวตัวนี้เนี่ย tag switch ตัวนี้เนี่ยก็คอมเมนต์มาไว้ด้านล่างได้เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็อยากให้เล่นตัวอะไรก็คอมเมนต์มาไว้ด้านล่างได้เช่นเดิมอะไรล่ะเช่นเดิมนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยผมคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกๆท่านไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมไปแล้วครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย